สุขภาพดีต้องผลิตผักกินเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผักกาดขาวกันนะ โตไวมากๆเลยครับ เราจะมาเอาต้นที่เล็ก ออกนะ เพราะว่าบางกระถางเนี่ยมันมี2ต้น เพื่อจะให้ต้นใหญ่เนี่ยได้โต โตขึ้นโตขึ้นทุกวันนะ เราไปดูกันนะเพื่อนๆ ดูนะเพื่อนๆ งามมากๆเลยครับ ต้นเขาใหญ่ขึ้นทุกวัน ต้องขยาย ขยายออก ขยายออก ขยายออกนะ อินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆ ดินเราก็ใช้ดินหมักนะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โห ใหญ่ขึ้นทุกวันนะเพื่อนๆดูนะ ใหญ่แบบ โตเอาโตเอาเลย แต่มีบางกระถางเนี่ยมัน2ต้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอามันออก เอาต้นเล็กออกนะ เพื่อให้ต้นใหญ่ได้โตต่อไปนะ ไปดูกันนะเพื่อนๆ ไม่รู้เสียงเป็นไงบ้าง ติชมเรื่องเสียงด้วยนะ ถ้าเสียงไม่ชัดก็ มันจะมีบางกระถาง2ต้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยว นี่ อย่างเนี้ย2ต้น เราก็เอาต้นเล็กออก นี่มองเห็นไหมนี่ต้นเล็กนะ เหลือต้นใหญ่ไว้นะ นี่ต้นนี้2ต้นนี้เท่า เกือบจะเท่ากันเลย เราก็เลือกเอาต้นเล็กออกก่อน1ต้น เพื่อให้ต้นใหญ่ได้โตต่อ ต้นเล็ก เขาโต ไม่ทันละ นี่นะ มองเห็นไหม ปลูก2ต้นได้ 3ต้นก็ได้ถ้าที่กว้างพอ แต่พอถึงระยะหนึ่งเราก็ต้องเลือกต้นเล็กออกนะ โอ้โห น่าจะกรอบมากๆเลย อินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆดินเราใช้ดินหมักนะ เนี่ยเพิ่งใส่ปุ๋ยหมักพืชสดไปรอบ2เองนะเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่หลังปีใหม่มานะประมาณ23วันแล้วนะวันนี้นะ นี่ แรกๆเราใส่เข้าไปก่อน2ต้นแต่ต้นไหนไม่โตเราก็เอาออกนะ นี่กินได้นะเพื่อนๆอ่อนด้วยนะนี่นะ ต้นใหญ่ก็ได้ไปต่อต้นเล็กก็ เราก็ได้ประโยชน์จากเขานี่แหละเอามาทาน นี่ก็2ต้นแต่ ยังเล็กอยู่ เอาออกสักต้นก็น่าจะได้นะ โอ้โหนี่ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะเพื่อนๆชิมสดๆเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอเก็บออกให้หมดก่อนนะ อันไหนมี2เอาออกเนี่ยนี่ก็2ปลูกง่ายมากๆเลยเพื่อนๆผัก22วัน23วันเอง ไร้สารพิษ อินทรีย์ 100% เลยนะ เดี๋ยวก่อนหาก่อนต้นเล็ก ถ้ามีลาบนี่กินกับลาบคงจะอร่อยมากเลย เดี๋ยวเขาจะแย่งอาหารกัน เราต้องเอาต้นที่ไม่โตออก ลูกผักลูกผักโอ้โหดินก็ร่วนมากเลย โอ๊ยโทษนะเพื่อนๆ เดี๋ยว นี่ต้นนี้ก็เล็กเอาออก ถ้าใครอยู่ใกล้ๆอยากจะแบ่งให้กินบ้างนะเนี่ยลองกินดู โอ้โหนี่2ต้นนี้ งามเท่ากันเลยอาจจะต้องปล่อยไว้ก่อนเสียดาย อันนี้เล็ก เล็กเอาออก เล็กเอาออกแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเติมดินหน่อยเพราะรากเขาลอย โหนี่ต้นเดียว นี่ต้นเดียวต้นเดียวจะใหญ่เห็นไหมเพื่อนๆเบิ่มเลย ถ้า2ต้นก็จะเล็กหน่อย เนี่ยนี่2ต้นเล็กนิดนึง เป็นไร โอ้ งามมากๆเลย เรามาดูต้นใหญ่นะอย่างที่บอกเพื่อนๆนะเขาโตทุกวันถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้ลงกระถางนะเขาจะโต ดูนะเพื่อนๆโตไหมนี่ เริ่มเลยงามด้วยนะเนี่ย โอ้โห นี่กินได้แล้วนะเนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่กินไม่ได้แต่เราจะให้มันใหญ่กว่านี้อีกนะเราจะลองดูที่มันใหญ่ขนาดไหนนี่ต้องขยับกระถางเพราะเขาจะบานออกบานออก มีชุดแรกชุด2ชุด3เพื่อนๆแต่มันโตเกือบจะเท่ากันหมดแล้วนะเกือบจะเท่านะมองเผินๆนี่ไม่รู้เลยว่าคนละชุดแต่ใหญ่ทุกต้น โอ้โหดูนี่ เห็นไหมเพื่อนๆผักกาดขาวนะอินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆผมมีทำคลิปไว้ตั้งแต่ เพาะเมล็ดนะ เมล็ดเท่าเม็ดงาเองแล้วก็ เอามาลงหลุม ลงถาดเพาะนะทีละต้นละต้นใช้ ครีมหนีบหรือไม่บางทีก็ใช้ไม้เนี่ยกดลงมาในถาดนะแล้วก็เลี้ยงเอาไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์พอก็ได้ระยะขนาดนี้ เราก็มาลงกระถางพอเริ่มลงกระถางเนี่ยตอนนี้23วันเพื่อนๆ โตไวมากๆถ้าจะกินก็กินตั้งแต่19หรือ20วันนี้ก็กินได้แล้วนะแต่เราจะปล่อยเขาใหญ่นะจะดูว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนแล้วใหญ่เท่ากันทุกต้นนะเพื่อนๆดูนะนี่ เห็นไหมครับ นี่ มหัศจรรย์นะ ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักนี่ เพื่อนบางคนบอกโม้มันจะดีกว่าเคมีได้ยังไงเพื่อนก็ดูแล้วกันว่ามันดีกว่าไหมงามมากๆทุกต้นเลยนะเพื่อนๆนี่ มองเห็นไหมครับตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ผมไม่เห็นกล้องนะเพื่อนๆโอ้โห หนอนก็ไม่มีด้วยนะ โอ้งามจริงๆเลยเพื่อนๆ นี่นะต้นไหนเล็กเราก็เอามาทานก่อนให้เขาเหลือต้นเดียวนะเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลองทานสดๆดูเลยดีกว่าไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปล้างน้ำก่อนนะแต่ว่ามันสะอาดมาก แต่เดี๋ยว ผมจะทานสดๆดูนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจาก ล้างผักมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะลองชิมสดๆเลยนะ เป็นผักที่เราปลูกเองเราไม่ต้องกลัวว่ามันเนี่ย จะมีสารเคมีปลอดภัย 100% ผักเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะแต่เราต้องเป็นผักปลอดสารเคมีเพราะว่าผักมันจะมีไฟเบอร์นะเพื่อนๆ ถ้าเราปลูกเองเราได้กินเองระบบขับถ่ายเราก็จะดีนะเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวจะลองชิมนะเพื่อนๆ ชิมให้ดูสดๆแล้วนี่ล้างมาแล้วนะ เอาต้นใหญ่หน่อยดีกว่า ดูสิจะหวานกรอบไหมเพราะว่า มันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งถ้าเราจะกินผักสดๆจะเด็ดต้องก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะนี่เขาเริ่มขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่า มันจะอร่อยขนาดไหนกินสดๆให้ดูเลยนะเพื่อนๆ กรอบ ฟังเสียงนะเพื่อนๆกรอบ มันๆ ไม่หวานแต่ก็ไม่ขมนะ นี่ถ้าไปผัดหมูสับนี่น่าจะอร่อยมากๆเพื่อนๆ ลองนะเพื่อนๆปลูกไม่ยาก นี่ตั้งแต่ปลูกมา22 23วันเอง ถ้าเราจะกินก่อนหน้านี้ก็กินได้แล้วนะ แต่เราจะปล่อยไว้อีกเราเอาต้นเล็กมากินก่อนนะเพื่อนๆ กรอบ ปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอน เพื่อนๆลองทำดูนะถ้าสงสัยอะไรก็ถามมานะเดี๋ยวเราจะตอบอยากให้ทุกคนทำได้นะ มันดีต่อสุขภาพนะ กรอบมากๆเลยเพื่อนๆ อาจจะไม่หวานแต่ก็ไม่ขม เราพบกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ